หมูกระทะพานลอตเตอรี่นะฮะก็ยังมีพานอีกหลายชิ้นเด็กๆสรรสร้าง
เอาไก่ เอาไก่มาเร็วๆ
จากเค้ก
ไก่อยู่ไสไก่
ประชาธิปไตย
ไก่อะไร
โอ้นี่จริงจังนะโอ้นี่มาเป็น
ไก่แจ้
นะมีทั้งตาชั่งอนุสาวรีย์
ใส่ไก่อยู่ไส เป็ดอะไร เป็ดอะไร เป็ดกาบ
เท่าเทียมครับ นี่ทำเป็นสีรุ้งเหมือนกับนะแคมเปญของ LGBTQ
เป็ดกาบกาบเหรอ
อันนี้มี
กับแก่กินหยัง
เด็กเดี๋ยวนี้ไอเดียดีมากความคิดสร้างสรรค์นะสมัย
กับแก่กินตับ
คุณประวัตินี่ก็คิดอะไรไม่ค่อยนอกกรอบขนาดนี้
ขุนพล
บิงซูโอ้
กับแก่กินตับ
พานบิงซูเออ
กับแก่กินตับ
อันนี้มีอีกอันหนึ่งใช่ไหม อีกอันหนึ่งเห็นว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ
กินตับไผ
ยังไงครับคุณประวันเป็นเรื่องไงคืออันนี้เนี่ยเขาบอกว่า ที่จังหวัดเลย
ใส่เป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบไหม
จากใบไม้ธรรมชาติ
กาบกาบกาบ
ปรากฏว่า
เป็ดอาบน้ำใน
คลองวัดป.5/1น้องเนี่ยก็ดูก็ไม่เห็นมีอะไรนะแต่ที่เห็นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะเอาจากไหนดีใช่ไหมก็บอกวัสดุธรรมชาติคือน้องเขาก็โอเคแหละก็พยายามไป
โอ้ย กาบกาบหน่อยเร็ว
สุดท้ายน้องไปตัดเอาใบกล้วยแดงอินโดซึ่งราคามากกว่าครึ่งแสนของพ่อเอาไปทำช่อดอกไม้ไหว้ครูตามที่ครูสั่งโดยที่ไม่ได้บอกพ่อก่อน